อย่าทักนะคะ คนกำลังรีบ เพิ่งเลิกงานมา ขี่ครุจะไปเก็บเห็ดค่ะ อ้าวเจอแล้ว จอดตรงนี้แหละ เห็ดเยอะดี
เห็ดเหลืองเยอะมากเลยจ้ะทุกคน นี่เพียบเลยโน่นก็มีนะคะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันค่ะ โห ขาอวบแทโนดอกนี้นี่ ดู แกงแซ่บๆเจออีกแล้ว เก็บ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  สะโอนแต่ขาเห็ดนี่แหละค่ะ อวบมาก อุ้ย อันนี้ก็จุ๊บเดียว <laughs> อุ้ย ขาด อุ้ยสะออนแต่ขาเห็ดจ้ะอวบมากเลยจ้ะทุกคน อวบเท
ป่านี่ก็แห้งเชียวยุงเยอะ เห็ดก็ไม่ค่อยจะเจอ อุตส่าห์ลงทุนขี่ครุด้วยอายุอานามและน้ำหนักที่พอดี ครุแตกไปใบหนึ่งเลยค่ะ โอ้ยเนอะคลิปนี้ขาดทุนค่ะทุกคน อวสานอาหารเย็น แต่ก็โชคยังดีที่ได้เจอเห็ดแดง
ดูดอกนี้สิ บานสะพรั่งเชียว หุยมีคนกินอยู่แล้ว มีทากกินแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออกลับบ้านไป เด็ดออกแล้ว <laughs> งามเชียว
ดอกสวยเหมือนเอาอะไร
มองเห็นแต่ไกลเลยกำลังงาม ป้าดที่โถ แบบโห อันนี้ เฮ้ยวันนี้ดวงดีมาทัน ทากยังไม่ตื่น ว้าว เฮ้ย
ไอเห็ดเหลืองเรานี่ไม่เจอเลย
เจอเห็ดสองดอกเลยหูยขาดูดิ อวบมากเลย
แต่มันจะรอดไหม
รอด <laughs> อีกดอกหนึ่งเนี่ยกำลังโผล่เลย โอ้โห
ข้างบนเป็นลางเหรอนะ
อือหือ อุ้ยดอกงามแท้เนี่ยสองดอกเนี่ยโอ้โห ตะมุตะมิ <laughs> มาเจออีกแล้ววันนี้จะได้แต่เห็ดแดงแน่ๆเลยเต็มครุนี่ ขาวอวบเลยกำลังงามอุ้ยพี่น้องจ๋าดูสิ ว้าว แบบงามอุ้ยมีรอยทากแทะน้อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอกแบ่งกันกิน
สวยมาก
ดูดิ แบบ เห็ดแดง อันนั้นก็กำลังขึ้นน่ะกำลังขึ้น ลุย ว้าว
สวยมากสวยมาก
โอ้ยเจออีกแล้ว ดอกกำลังงามเลย โอ้ยหัก ไม่มีอะไรจะกินเลยนะ เห็ดก็ทากก็ไม่ได้กิน <laughs> โอ้ยอันนี้ก็หลุดพอดี โดนปุ๊บก็หักเลย ไปดูอีกดอกหนึ่งอยู่ทางนี้ อุ้ยกำลังงามเลยสามดอกเนี่ย อุ้ย เจอแล้วเห็ดแดงเนี่ย ตะมุตะมิ งามด้วย ดอกนี้เอา อุ้ยปาดสามดอกเลยตรงนี้ เห็ดแดง สามดอกแบบติดๆกันเลย อุ้ยสี่ดอกสี่ห้าดอกตะมุตะมิเลยหูยพอมองไปเนี่ยเยอะมากเลย เนี่ย ตรงนี้ต้องมางัดเอาหูยกำลังพอแกงด้วยเฮ้ย หืม ได้ตั้งหลายดอกเชียวอุ้ย กำลังงามเลย อุ้ยอันนี้ก็หืม กรุบกรับ กรุบกรับ วันนี้มาเร็วไปเฮ้ย <laughs> ทากยังไม่เอาไปสรุปไปแล้วได้เท่าไหร่ได้6 ดอก
โอ้
โอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย อย่าจับเชียวนะโอ้โหหัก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 โอ้ยพรุนหมดเลยข้างใน <laughs> เกือบได้แต่ไม่ได้เอาเดินไปหาอีก เผื่อจะเจอ ป่าเขานี่ก็งามงาม เจออีกแล้ว นี่กำลังโผล่เลย โอ้ย ว้าวสองอัน <laughs> ดูตรงนี้สิ ตรงนี้ก็ เดินมาเจอลินคอนเบอรี่เพียบเลย โอ้ยใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวก็สุกแล้วเดี๋ยวได้กินละ สุกเยอะเลย ใกล้จะได้เก็บแล้วแหละอุ้ย เจอแล้วเห็ดแดงเนี่ย ตะมุตะมิ งามด้วย ดอกนี้เอา แดง ขาวอวบ อันนี้กินได้อยู่ เนี่ย สวยแต่อีกอันนึงไม่น่าจะกินได้นะ อุ๊บ เนี่ยเรียบร้อยทากกินไปหมดแล้ว <laughs> งามของเห็ดฟินแลนด์ เห็ดอะไรก็ไม่รู้กินไม่ได้นะคะเด้งดึงนะ